สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Khonkaen FC TV ครับ เทปนี้ก็เป็นเทปที่ 50 แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ผ่านเวลามาแบบรวดเร็วมาก ไม่คิดว่าจะถึง 50 นะครับ ครับในช่วงแรกของวันนี้ครับไปพบกับเขานะครับผู้ชายคนนี้ครับผู้ชายหนวดงามครับบิ๊กจ้าเอกับช่วงอัปเดตฟุตบอลไทยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับในช่วงอัปเดตฟุตบอลไทยครับกับผมผู้ชายคนเดิมครับบิ๊กจะเอครับแม่ในช่วงนี้หายไปถึง2สัปดาห์ครับหลีกทางให้กิจกรรมนะครับการแข่งขันทางด้านของอินชอร์เกมนั่นเองนะครับแม่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มฟาดแข่งกันในวันที่4ตุลาคมนะครับทั้งไทยพรีเมียร์ลีกและยามาฮ่าลีกวันนะครับข่าวในช่วงนี้ครับแม่เรายังตามติดกระแสขอนแก่น FC ให้มาให้ชื่นใจหายคิดถึงกันไปเลยครับข่าวแรกก็คือสจ.แม็กองอาจชัยพลรัตน์ครับผู้จัดการทั่วไปนะครับของทีมเดอะทูริกขอนแก่น FC นะครับก็ได้ออกมากล่าววอนแฟนบอลนะครับร่วมเป็นกำลังใจหนุนทีมต่อไปนะครับช่วงโค้งสุดท้ายที่เหลือ5นัดนะครับก็ชี้พลังช่วยผลักดันนั่นคือกำลังใจจากแฟนบอลนั่นเองนะครับสจ.แม็กนะครับองอาจชัยพลรัตน์นะครับก็ได้กล่าวไว้ว่าจริงอยู่ครับที่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของทีมนะครับของเราไม่ค่อยดีนักแต่อย่างไรก็ตามทุกคนนะครับในทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของประธานสโมสรรวมไปถึงผู้เล่นนะครับแล้วก็สตาฟนะครับพร้อมที่จะสู้ต่อไปครับกับเกมที่เหลืออีก5นัดสำคัญถึงแม้ว่าโอกาสที่อยู่รอดนั้นยังไม่ปลอดภัยก็ตามนะครับเราก็ไม่ท้อซึ่งช่วงในประมาณเกือบ1เดือนที่ผ่านมาเราซ้อมกันมาอย่างเต็มที่ครับพร้อมกับการเก็บตัวนะครับอยากฝากยังแฟนบอลครับชาวขอนแก่นและก็ผู้ที่มีใจรักในขอนแก่น FC นะครับช่วยกันเข้ามาให้กำลังใจกันมากในเกมที่เหลือในบ้านให้ดีนะครับแล้วก็สัญญาว่านะครับทางด้านของทุกๆคนนะครับภายในทีมจะทำให้ดีที่สุดครับเห็นอย่างนี้แล้วนะครับแม่ไม่ไปเชียร์ไม่ได้แล้วครับ ข่าวต่อมาครับแม่ในใครฟังแล้วก็อดจะอมยิ้มไม่ได้ครับนากาตานิครับแม่มิดฟิลด์ของขอนแก่น FC วัย 36 ปีนะครับซึ่งได้ร่วมทัพเดอะทีเล็กมาตั้งแต่ฤดูกาล 2013 นะครับเจ้าตัวก็กลายเป็นหัวใจแดนกลางให้กับทางด้านของทีมมาตลอดแม้ปัจจุบันนะครับการอยู่รอดในดิวิชั่น1จะค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแต่ว่านักเตะรายนี้ยอมรับมาว่าไม่เคยคิดจากทีมไปไหนเลยครับเพราะเขาได้กล่าวไว้ว่ารู้สึกว่ารักและผูกพันกับทีมนี้เสียแล้วครับนะครับตอนนี้จริงๆอยู่เนี่ยผมอยากเล่นไทยลีกครับแต่ก็อยากอยู่กับทีมต่อไปมากกว่าแม้ว่าสถานการณ์ของทีมตอนนี้จะดูไม่ดีนักนะครับแต่ผมก็ไม่เคยคิดย้ายไปอยู่ไปทีมไหนเลยผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้สอบถามต่อไปว่านะครับในอนาคตนักเตะรายนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ ทางด้านของทิศทางไหนเป็นยังไงบ้างเพราะเนื่องจากว่าอายุเริ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้นากานิก็อายุ 36 ปีแล้วครับแต่ยังสนุกกับการเล่นฟุตบอลอยู่น่าจะแขวนสตาร์ทนะครับตอนอายุ 40 นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งมันอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับแต่ตอนนี้โฟกัสกับทีมที่อยู่ปัจจุบันนั่นคือขอนแก่น FC ก่อนอดีตกองกลางนาโฮยาครับแกมปัสให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับแล้วก็เป็นคำที่แน่นอนครับว่าเขาอาจจะแขวนสตั๊ดกับทีมขอนแก่น FC ก็เป็นได้ครับแหมข่าวนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทางด้านของไทยลีกออนไลน์ด้วยครับ ข่าวสุดท้ายในช่วงนี้ครับเราตามติดกระแสที่ยังมีขอนแก่น FC นั่นคือทางด้านของทีมภูเก็ต FC นะครับที่จะมาเยือนทางด้านของขอนแก่น FC ในวันที่ 4 ตุลาคมนี้นะครับทางด้านรอยเตอร์เมล่าครับกุนซือใหญ่ของภูเก็ต FC ครับก็หลังจากที่ได้อุ่นเครื่องนะครับกับทางด้านของทีมสิงห์ท่าเรือไปและแพ้ไป0-1ครับก็ได้ออกมานะครับให้ความสำคัญกับทีมว่าเกมนะครับแมตช์ที่สำคัญต่อจากนี้นั่นคือการมาเยือนขอนแก่น FC นะครับแต่มีข้อติอยู่ที่ว่าการจบสกอร์นั้นนะครับยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเรื่องของสภาพจิตใจนะครับแล้วก็นักเตะในการฟื้นฟูให้มีความมั่นใจให้เล่นมากกว่านี้นะครับโดยกล่าวว่าเชื่อศักยภาพนะครับของทางด้านนักเตะภูเก็ต FC นะครับในช่วง 5 นัดสุดท้ายแต่ที่งานเข้านะครับแม่ต้องออกมาเยือนก่อนนะครับแต่ด้านของขอนแก่น FC ซึ่งตอนนี้ขอนแก่น FC ก็ต้องการ 3 คะแนนเช่นเดียวกันนะครับโอกาสของทีมก็ยังมีมากครับแล้วก็ยังใช้เปลืองในบางครั้งนะครับหากว่าปิดสกอร์ได้เฉียบคมกว่านี้นะครับแน่นอนครับ3คะแนนอาจเป็นเขาคุณเคยถามไหมครับว่าขอนแก่น FC ครับจะยอมหรือเปล่าครับส่วนผมบิ๊กใจเอไม่ยอมแน่นอนครับ
ครับในช่วงขอนแก่น FC Insight ครับวันนี้ครับก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเขาครับฮิโรยุกิมาเอะครับมิดฟิลด์ที่ import เข้าจากแดนอาทิตย์อุทัยนั่นเองครับดีกรีทีมชาติชุด U19 ครับไปทำความรู้จักกับเขาเลยครับในช่วงขอนแก่น FC Insight ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงขอนแก่น FC Insight ครับผม วันนี้ก็เป็นเทปพิเศษอีกเทปหนึ่งนะครับ ที่เราได้มาสัมภาษณ์นักฟุตบอลชาวต่างชาตินะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นคิวของ มาเอกครับ มาเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
โอ้โห ไทยชัดครับผม อ่ะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยแล้วกันครับ นะครับว่าความเป็นมายังไงของเขา เขาถึงได้มาเล่นให้กับขอนแก่น FC โอเค มาอีกสั่ง Could you tell us a little bit how can you become as a Khon Kaen FC player?
えーっと、札幌、僕が所属しているコンサドーレ札幌とコンケン FC がパートナーシップを結んでいて、それで僕がここに来ることになりました。
はいก็ตามที่เราทราบกันนะครับ เริ่มแรกเลยเขาก็เป็นนักฟุตบอลของคอนซาโดเรซัปโปโรซึ่งเป็นทีมพันธมิตรของขอนแก่น FC ของเราใช่ไหมครับ แล้วพอมาถึงจุดจุดหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสจากสโมสรนะครับ เขาก็เลยขอสมัครมาเล่นที่ประเทศไทยนะครับ ก็ทำให้ เขาได้มาเป็นนักเตะของขอนแก่น FC The T-Rex ของเราจนถึงทุกวันนี้นะครับ คือ หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบมานะครับว่ามาเอะเขาเคยติดทีมชาติเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับเราลองมาคุยกับเขาดูนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับสำหรับการติดทีมชาติของเขานะฮะโอเคมาเอะซัง As we have heard that you also was to play in the Japanese national team under 18, right?
Yeah.
So could you tell us a little bit about that?
18歳で代表に初めて入ったので、緊張はありましたけど、やっぱり国を背負ってやることなので、楽しみながらも一生懸命やりました。
はいเขาก็ได้บอกถึงความรู้สึกของเขานะครับว่าครั้งแรกเลยการติดทีมชาติของเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกประหม่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกเป็นกังวลเล็กน้อยนะครับแต่เขาก็ พยายามที่จะซ้อมให้หนักนะครับเพื่อที่จะให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะฮะแล้วก็รวมทั้งเขาก็ยังได้รับแรงเชียร์จากแฟนๆชาวญี่ปุ่นนะครับก็ทำให้เขารู้สึกปรับตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตามจริงแล้วเนี่ยแมตช์ที่เขาได้ รับเลือกในการติดทีมชาติจะต้องเจอกับทีมชาติกัมพูชา ซึ่งเป็นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีเหมือนกัน แต่ว่าแมตช์นั้นเขาไม่ลงนะฮะ แต่เขาได้ไปลงอีกแมตช์หนึ่งนะครับผม ที่เขาได้แข่งกับ Japanese National University Selection Team right ก็คือเป็นทีม
Yeah.
selection ของมหาลัยญี่ปุ่นนะครับผม หลังจากที่เราทราบประวัติแล้วก็การติดทีมชาติของเขาแล้วนะครับผม และ ตามที่เราทราบกันนะครับ ว่าเขามาอยู่ในประเทศไทยก็อยากจะทราบถึงความรู้สึกของเขานะครับ So Mae-san, we would like to know about your feeling to came to Khon Kaen, to came to Thailand, for being here in Thailand. Yeah.
僕自身、海外に来るのが3回目で、まあ、そのうちの2回は韓国で遠征で行ってるんですけど、その3回目がタイで、タイのサッカーっていうのも知らなかったですし、
はい。
一人で生活するっていう不安もあったので、うん、ここに来ること自体には不安を持ってましたけど、まあ、いい経験になると思ったので来ました。
โอ้โห ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นกังวลนะครับ แล้วก็รู้สึกเครียดนะครับ เพราะว่าในชีวิตของเขาเนี่ยเขาเคยไปต่างประเทศแค่2ครั้งก่อนที่จะมาไทยก็คือไปประเทศเกาหลีนะครับผมไปเกาหลีใต้ South Korea
え
not North Korea ใช่ไหม <laughs> ครับผมก็ไปเกาหลีใต้มา2ครั้งนะครับผมและครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะครับที่เขาได้มาต่างประเทศนะครับ ก็แน่นอนเลยว่าเขารู้สึกค่อนข้างที่จะเป็นกังวล แล้วก็เครียดในการใช้ชีวิตนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับสไตล์การเล่นของฟุตบอลไทยด้วยนะครับผม คราวนี้ผมก็เลยอยากจะ สอบถามเขาว่าเขาเคยติดตามฟุตบอลไทยมาก่อนหรือเปล่าก่อนที่เขาจะมาประเทศไทย โอเค Mae-san, before you came to Thailand, so have you heard or have you watched Thai soccer before?
うん、見たことないです。
เขาก็บอกว่า ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เลยครับพี่นะครับ แล้วก็ก่อนเข้ารายการนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับเขานะครับ ว่า ถ้าไม่ค่อยได้ดูแล้วพอจะรู้จักหรือว่าพอจะเคยเห็นผ่านๆไหมครับสำหรับฟุตบอลไทยเขาก็บอกนะครับว่า แมตช์แรกที่เขาได้ ดูทีมชาติไทยเล่นนะครับ ก็เป็นแมตช์ที่เรา ชนะจีน 2-0 ในศึกฟุตบอลเอเชียนเกมที่ผ่านมานะครับ ที่อินชอนประเทศเกาหลีใต้นะครับ เอาครับอ่ะ หลังจากที่เขามาประเทศไทยแล้ว เราลองมาดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการปรับตัวหรือว่าเขาปรับตัวเข้ากับขอนแก่น FC และฟุตบอลไทยยังไง So Mae-san, we would like to know about your adaptation
うん。
for Thai soccer.
日本のサッカーとはやっぱり違うので、最初は慣れるのに時間がかかりましたけど、こっちに来て最初の試合がナコンラチャシマで、それを終えてからはもうだんだんと慣れてきて楽しめるようになってきました。
はいก็อย่างที่เราคุยกันตอนแรกนะครับว่า เขาได้บอกไว้ว่าสไตล์การเล่นฟุตบอลของญี่ปุ่นและของประเทศไทยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ ก็ทำให้ระยะแรกๆช่วงแรกๆของเขาที่เขาได้มาอยู่ที่เมืองไทยก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวยากนะครับค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับผม แต่ว่าพอเขา ได้ไปแข่งที่โคราชนะครับ ในแมตช์ที่เราไปบุกไปเยือนสวัสดิ์แคท นครราชสีมา FC นะครับ ก็ทำให้เขาเข้าใจการเล่นฟุตบอลไทยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนหลังจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 3 เดือนแล้วนะครับ ก็ทำให้เขาเข้าใจแล้วก็ เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับผม มา หลังจากที่เรา ทราบเกี่ยวกับ การปรับตัวการใช้ชีวิตของเขาไปแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาถามความประทับใจของเขานะครับ ว่าเขาประทับใจอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยหรือฟุตบอลไทยนะครับ So Mae-san, we would like to know about your impression regarding Thai soccer or Thailand, yeah, and everything.
No, Japan and Thai.
No, just only your impression.
This,
Your impression about
あ
soccer.
About that? Yeah.
札幌も応援はすごいですけど、まあ、コンケン FC の応援もすごくて、熱い人ばっかりなので、その会場の雰囲気とかには驚きました。
โอ้โหเขาก็ ขอชื่นชมนะครับแฟนๆนะครับที่ร่วมกันเชียร์อย่างเสียงดัง แล้วก็ไม่ดังไม่ดังธรรมดาครับดังดังมากด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกดีมากๆด้วยนะครับ แล้ว คำถามเกือบจะสุดท้ายของเรา เราลองมา ฟังความคิดเห็นของเขานะครับ ว่าเกมที่เหลืออยู่ของขอนแก่น FC The T-Rex ของเราเนี่ย รูปแบบมันจะเป็นอย่างไร So could you tell us about the team situations and the matches left that
うん。
before the end of the seasons, that what do you think about that? Yeah.
<clears throat> 僕らは今17位で、ディビジョン1からディビジョン2に落ちてしまうかもしれない状況で、
อืม
まあ、そこで求められるのは内容よりも
อือฮึ
結果なので、とにかく残り試合は勝つことだけに集中したいと思います。
はいเขาก็บอกมานะครับว่าเขาคิดว่าเขาก็คง อยากถ้าเป็นไปได้ก็คงอยากจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดของทุกเกมที่เหลืออยู่นะครับ แน่นอนครับว่าเป้าหมายคือ 3 แต้มนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากที่จะให้ The T-Rex ของเราหล่นไปเล่นในศึกดิวิชั่น2นะครับ แล้วก็อยากจะทำให้ขอนแก่น FC ของเรา อยู่รอดปลอดภัยและยังคงเล่น อยู่ในศึกดิวิชั่น1ต่อไปนะครับผม ทีนี้ หลังจากที่เรา ทราบกันดีนะครับว่าสัญญาของมาเอะเนี่ย จะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ ก็เลยอยากจะให้มาเอะเนี่ยลองคุยกับเราดูนะครับ ว่าลองบอกเขาดูนะครับว่า ถ้าเขากลับญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยเขาอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยแล้วก็ขอนแก่น FC So มาเอะ <coughs> as we heard that your contract to sign with Khon Kaen FC will be end this season, at the end of this season, and once you come back to Japan, and how do you or what do you tell to your friends about Thailand or Khon Kaen FC?
うん。うーん。まあ良かったぞとか、ここに来てくれて嬉しかったとか、そういう言葉をかけてもらえたら嬉しいです。
はいเขาก็อยากจะขอพูดในเรื่องแรกเลยก็คือเพื่อนๆในทีมขอนแก่น FC นะครับ เป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับว่า ดีมากๆเลยครับสำหรับเขาแล้วก็ใจดีมากๆนะครับสำหรับเขาส่วนแฟนบอลก็เชียร์ดีมาก และประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ดีครับ หลังจากที่เราค่อนข้างที่จะตะกุกตะกัก เพราะว่าเราถือกระดาษไว้2แผ่น คือ เลยอยากจะ สุดท้ายเลยก็อยากจะถามคำถามง่ายๆนะครับ เพื่อเป็นการ relax ตัวมาเอะด้วยนะครับ โอเค มาเอะพูดไทยได้ไหม Can you speak Thai?
นิดหน่อยนิดหน่อย speak.
For example อะไรบ้าง For example, for Thai words that you know.
อืมสวย
โอ้โหน่าสวยนะฮะ สวย ปากหวานนะฮะ So who is your favorite players? คือผมอยากจะถามเขาว่าเขามีนักเตะที่ชื่นชอบไหมแล้วเขาคือใครนะครับ So who is your favorite player?
เซร์คิโอบุสเกตส์
เซร์กิโอ บุสเกตของทีมอะไร
บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนานะครับผมเพราะว่าอะไรอ่ะ because
He's a good passwork.
อ๋อก็จ่ายบอลดีนะครับผมแล้วหลังจากที่เราทราบนักเตะที่เขาชื่นชอบ แล้วคราวนี้เราลองมาดูทีมที่เขาชื่นชอบนะครับ ว่าจะเป็นทีมอะไร โอเค What is your favorite club? What is your favorite soccer club?
Barcelona.
บาร์เซโลนาก็ยังเป็นบาร์เซโลนาอยู่นะครับแล้วมาประเทศไทยเนี่ย ผมอยากจะทราบว่าเขาชอบกินอาหารไทยไหม ถ้าเขาชอบกินนะฮะ มีอะไรบ้างที่เขาชอบกิน โอเค ไมซัง do you like Thai food, right?
Yeah, I like.
Okay, what are they that you like?
มีกะเพราไก่
กะเพราไก่ไข่ดาวไหมเอาไข่ดาวไหม
ไข่เรามี
โอเคกะเพราอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดนะฮะ
หมูข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู
บะหมี่น้ำ
บะหมี่น้ำ
ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบ
มี I like ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ส้มตำ
ส้มตำ
เออชอบไหมชอบกินเผ็ดไหม Do you like spicy?
No, I don't like spicy.
อ๋อ รู้จักก้อยไหม ลาบก้อย คิดว่าไม่รู้จักนะครับผม โอเคครับคำถามสุดท้ายนะครับ พอดีว่ามีแฟนๆ บางท่านนะฮะ ก็ได้ฝากผมถามมานะครับผม โอเค มาอิซัง Many of fans ask me to ask you these questions. So are you single?
Yeah, I'm single.
Do you like Thai girls?
Yeah, I like, but Japanese better. Japanese girl better.
เขาบอกว่าเขาก็โสดนะฮะเขาก็ผู้หญิงไทยก็น่ารักนะฮะ แต่ว่าผู้หญิงญี่ปุ่นดีกว่า ครับผม ครับผม สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณมาเอะซังนะครับどうもありがとうございます for being here with us.
ありがとうございます。
ครับผม สวัสดีครับ
ครับในช่วงวิเคราะห์ก่อนเกมครับวันนี้เราไปดูความพร้อมของทีมขอนแก่น FC ครับที่จะเปิดบ้านพบภูเก็ต FC ครับในวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมครับ 2557 นี้ครับ เช่นเคยครับกับช่วงวิเคราะห์ก่อนเกมครับกับผมโต้งรักในหลวงครับ
แล้วก็บอลจิตสัมผัสครับ
ครับพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์หลังจากเราหายมา2สัปดาห์
คิดถึงเหลือเกินนะครับก็หลีกทางให้กับการแข่งขันกีฬาอินชอร์เกมนะครับ
ครับก็ ใช่ครับ ครับเอเชียนเกมที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ
ใช่ครับ
ครับตอนนี้ก็กลับมาพบกันแล้วฮะเรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลขอนแก่น FC กันดีกว่าครับ
ครับผม
ครับเริ่มจากเรื่องแรกนะฮะคือ แมตช์เกมการแข่งขันอุ่นเครื่องครับขอนแก่น FC ครับเปิดบ้านพบศรีสะเกษ FC ครับในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะฮะเริ่มเกมครับทั้ง2ทีมครับเปิดฉากทำเกมบุกเข้าหากันทันทีครับโดยผ่านครึ่งชั่วโมงแรกครับเป็นทางด้านทีมเยือนศรีสะเกษ FC ครับได้ประตูออกนำไปก่อนจากจังหวะที่ปิยวัฒน์อินทรพิมพ์ครับนายประตูของทีมเดือดที่เล็กขอนแก่น FC ครับออกมาจ่ายบอลพลาดครับเข้าทางทีมเยือนครับยิงสวนตัวเข้าประตูไปครับทำให้ศรีสะเกษ FC ออกนำไป1-0ครับเพียงแค่นาทีเดียวครับขอนแก่น FC ครับตามตีเสมอสำเร็จจากการยิงประตูของฮิโรยุกิมาเอะครับ สกอร์ทั้ง2ทีมครับกลับมาเสมอกันใน1-1ครับท้ายเกมครึ่งแรกครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับได้เฮกันบ้างครับจากการหลุดเดี่ยวของชลินบุตรฮาดครับทำให้ขอนแก่น FC ครับขึ้นนำ2-1ครับในครึ่งเวลาแรกครับเริ่มครึ่งหลังครับเกมก็ยังดำเนินไปอย่างสนุกครับผัดกันรุกผัดกันรับของทั้ง2ทีมครับ แล้วเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับจากทางฝั่งศรีสะเกษ FC ครับได้ทำการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูครับโดยการส่งประภาสกอบแก้วลงมาแทนลูคัสดาเนียลครับนายทวารชาวอาร์เจนตินาซึ่งทำให้ลูคัสดาเนียลครับไม่พอใจครับที่โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามและออกมาแสดงอาการโวยวายที่ม้านั่งสำรองครับก็เลยเกิดปัญหาจนทำให้เกมหยุดนิ่งไปครับพี่บอลครับผม
ครับแล้วก็เกมก็จบไปที่ทางด้านขอนแก่น FC นะครับก็ชนะทางด้านของศรีสะเกษ
ครับ
FC ไป 2-1 นะครับโดยการแข่งขันก็ยังเหลือเวลาทั้งหมดอีก
ครับ
20 นาทีนะครับก็ต้องหยุดติเพราะก็มีเหตุการณ์ที่ต้องชุลมุนตรงช่วงนั้นจริงๆนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็เป็นเรื่องภายในของทางสโมสรศรีสะเกษ
ครับ
FC นะครับที่จะ
ไม่
ตัดสินกันยังไงนะครับแต่ก็ช็อกแฟนบอลขอนแก่นเหมือนกันว่าไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะครับ
ครับ ครับก็เป็นเกมแค่เกมการอุ่นเครื่องเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นทีมที่ถือว่าอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ
ครับเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันในวัน เสาร์ที่
เสาร์
4 ตุลาคมนะครับ
ใช่ครับ
เวลา 18 นาฬิกาครับขอนแก่น FC ครับพบภูเก็ต FC ที่สนามอบจ.จังหวัดขอนแก่นนะครับเกมนี้ครับขอนแก่น FC ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะฮะก็น่าจะเป็นตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดที่จะทำการแข่งขันอีก 5 นัดที่เหลือนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นงานหนักพอสมควรสำหรับเดอะทีเล็กขอนแก่น FC นะครับส่วนทางทีมเยือนเป็นไงบ้างครับพี่บอลครับ
ครับทางทีมเยือนนะครับภูเก็ต FC นะครับโดยเกมนี้เจ้าบ้านจะได้นะครับเคนรัตจักเดโอซิงนะครับกองหน้าที่ติดโทษแบนนะครับนัดที่แล้วนะครับที่เจอกับต่าง
ครับ
FC มานะครับก็จะกลับมาแล้วก็ตัวแข้งรายอื่นยังพร้อมลงสนามนะครับ
ครับ
ทางด้านของรอยเตอร์โมเรล่านะครับกุนซือใหญ่ก็พร้อมจัดแกนหลักเลยนะครับอย่างเช่นเอกอาทิตย์สมจิตครับพานุพงษ์อาราวิโรจน์ครับเนยฟาเบโนนะครับนี่ครับแล้วก็
ครับ ครับ
กำชับให้เกมนะครับที่ทางด้านของภูเก็ต FC นะครับก็เล่นอย่างรัดกุมเพื่ออยากจะต้อง
ครับ
เก็บแต้มไม่ได้นะครับ3แต้มในบ้านขอนแก่นนะครับเพราะว่ามีคะแนนที่ไล่เลี่ยกันในเรื่องของโซนตกชั้นด้วยนะครับสำหรับภูเก็ต
ครับ
FC ครับ
ครับนัดนี้ก็คิดว่าทางโค้ชเทเวศกมลศิลป์ครับกุนซือใหญ่ก็น่าจะส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นยุนกิโยโกโนะครับสกลวัฒน์สกลล่าบานี่อเบกูสราวุธวิเชียรโชคสุขแก้วนะครับรวมถึงกองกลางอย่างนายคาตานิและพดุงศักดิ์กิติวราพลด้วยนะครับเกมนี้ก็มีความหมายมากทั้งสองทีมเลย
ใช่ครับ ก็ มีความหมายนะครับแล้วก็ข่าวดีก็เหมือนที่น้องโต้งบอกนะครับตัวผู้เล่นเราไม่มีใครเจ็บเลยนะครับถือว่าพร้อมสุดๆนะครับในเกมรับการมาเยือนของภูเก็ต
ครับ ครับ
FC นะครับ
ครับภูเก็ตครับอันดับ 13 ครับก็มี 36 แต้มครับส่วนขอนแก่น FC ครับอันดับ 17 มีทั้งหมด 24 คะแนนครับก็ต้องมารอดูกันครับว่าในช่วงวันนั้นจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับที่เราจะเปิดบ้านพบโลดินแดนใต้เนี่ยฮะ
ครับก็สถิติของภูเก็ต FC นะครับทีมเยือนนะครับออกมาเยือนนะครับก็เก็บเพียงชนะได้แค่1นัดเท่านั้นเองครับน้องโต้งครับ
ครับ ก็เป็นเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ
ครับมาดูตารางคะแนนศึกยามาฮ่าลีกวัน 2014 นี้ครับอันดับ 1 เช่นเคยครับนครราชสีมามาสด้า FC ครับมี 57 แต้มครับอันดับ 2 ราชนาวี FC มี 50 คะแนนครับ อันดับ 3 ครับบางกอก FC ครับมี 49 คะแนนครับอันดับ 4 กัฟสระบุรีครับมี 48 คะแนนครับส่วน 5 อันดับท้ายตารางครับก็จะมีตราด FC นะครับมี 34 คะแนนครับนครปฐมยูไนเต็ดมี 33 คะแนนครับพิษณุโลกขออภัยครับพิษณุโลก TSY FC ครับมี 27 คะแนนครับขอนแก่น FC มี 24 คะแนนครับและอันดับสุดท้ายครับอันดับที่ 18 ศรีราชาบ้านบึง FC มี 3 คะแนนเท่านั้นครับ
ครับก็สำหรับทั้ง2ทีมนะครับก็ผ่านเกมอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็ทางภูเก็ต
ครับ
FC ก็อุ่นเครื่องกับทางด้านของท่าเรือนะครับมาแล้วก็แพ้ไป
ครับ
1-0 นะครับก็เกมสนุกแน่นอนครับเพราะว่า3แต้มเป็นประเดิมพันครับ1 แต้มไม่มีใครอยากได้เลยแม้เจ้าบ้านขอนแก่น
ครับ
FC ก็ตามนะครับ
ครับและช่วงเวลาที่ผ่านมาครับหลังจากที่ไม่มีการแข่งขันได้พักนะฮะก็คือนักเตะของเดอะทีเล็กขอนแก่น FC ก็ยังทำการซ้อมเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับก็ได้ไปเก็บตัวที่อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะฮะครับก็เตรียมความพร้อมที่จะสู้ศึก
ใช่ครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับรับไอโซนออกซิเจนให้เต็มปอดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับเรามาติดตามโปรแกรมการแข่งขันในนัดที่ 30 นะครับว่าทีมใดนะครับที่อยู่ในโซนหนีชั้นนะครับที่ต้องการ3คะแนนเหมือนกันนะครับบ้างครับน้องโต้งครับไปโฟกัสกันเลยครับ
ครับ ก็มาดูกันที่วันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาครับ 2557 นะครับนครปฐมยูไนเต็ดครับพบยาสูบศุลกากรครับคู่นี้นครปฐมก็อยู่ในโซนอันตรายกันมี 33 คะแนนและต้องการแต้มเหมือนกันฮะส่วนพิษณุโลก
ใช่ครับ
TSY FC ครับก็มี 27 คะแนนนะฮะก็เปิดบ้านพบ101ยูไนเต็ดครับซึ่ง101ตอนนี้ก็อยู่อันดับ 10 มี 38 คะแนนครับพี่บอลครับ
ครับผม
ส่วนอีกคู่นะครับตราด FC ครับพบกระบี่ FC ครับคู่นี้ก็มีความหมายเหมือนกันฮะเพราะตราด FC ก็อยู่อันดับที่ 14 ก็ปิ่มๆในช่วงโซนที่อยู่รอดและหรือจะตกชั้นก็ได้ฮะต้องรอดูกันว่าทั้งหมดนี้ฮะว่าจะเป็นไงครับในเกมแข่งขันวันอาทิตย์เชียร์ขอนแก่นเสร็จวันอาทิตย์ต้อง
ใช่ ลุ้นต่อ
มาลุ้นต่อกันอีกครับ
นะครับก็ อันดับนะครับที่ได้กล่าวไปเมื่อต้นนะครับแม่ตั้งแต่อันดับที่ 13 เลยครับน้องโต้งครับจนถึงอันดับที่
ครับ
17 นะครับก็ยังมีโมเมนตัมที่ว่าแม่ต้องไล่เลี่ยกันให้ได้นะครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของโซนอันตรายครับ5นัดสุดท้ายนี่ถือว่า คาดเดายากนะครับผมว่าคงจะ
ครับใช่ครับ
ถึงนัดสุดท้ายเลยทีเดียวครับถึงจะรู้ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปนะครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับสโมสรฟุตบอลขอนแก่น FC วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียลีโอเบียยูบาอิสโยบาบริษัทชอทวีดอลลาเซียนจำกัดครับเสื้อผ้าจากแกนสปอร์ตสายการบินแอร์เอเชียเครื่องใช้ไฟฟ้าจากโตชิบ้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดขอนแก่นโทรศัพท์มือถือ iMobile บริษัทขอนแก่นเคเบิลเน็ตเวิร์กหรือ KTV ครับและสุดท้ายนะครับบริษัทขอนแก่นไทยแลนด์จำกัดครับครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมเดอะทีเล็กขอนแก่น FC นะครับในโปรแกรมแข่งขันที่เหลืออีก 5 นัดเท่านั้นนะครับตราบใดยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดนัดสุดท้ายครับเรายังมีความหวังกันอยู่ครับไงขอให้เป็นกำลังใจทีมเดอะทีเล็กขอนแก่น FC ครับและทั้งหมดนี้คือรายการขอนแก่น FC TV ประจำสัปดาห์นี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ